สวัสดีครับ สวัสดี แป๊บนึงนะ แต่อาจจะได้ยินเสียงผมเบาๆนะ เพราะตอนนี้ดึกแล้วเนาะ สวัสดีครับ ผม จะมาสอนวิธีเช็คความเร็วของเซิร์ฟสิงคโปร์กับเซิร์ฟไทยมันไม่เท่ากัน โดยการใช้การเช็คเริ่มจากเช็คเน็ตเวลาเล่นฟีฟ่าแล้วอาจจะเจอปัญหาเด้งหลุดหรืออะไรประมาณนี้ ก่อนอื่นผมจะเช็คเน็ตของผมจากเซิร์ฟเวอร์ของไทยนะ นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของไทย ผมจะเช็คความเร็วเน็ตก็ปกติ จะเริ่มเช็คความเร็วเน็ตในเซิร์ฟเวอร์ของไทย ถามว่าทำไมถึงหลุดกัน เพราะเซิร์ฟเวอร์ที่ตั้งของ Garena มันอยู่ที่สิงคโปร์ ส่วนตัวเกมก็อยู่ที่สิงคโปร์ เซิร์ฟเวอร์ใหญ่อยู่ที่สิงคโปร์หมด นี่อย่างต่ำๆนะ 2 32.06 แล้วก็ 2.93 ผมจะทำการเช็คอีกทีนึง ดูว่าเน็ตมันคลาดเคลื่อนหรือเปล่า นี่เป็นเช็คความเร็วเน็ตของไทย เน็ตมันอาจจะช้าเพราะผมอัพหนังอยู่ อัพหนังลงเพจอยู่นะ ก็ฝากแฟนเพจด้วยผมด้วย ก็ประมาณนี้ ส่วนการ test เซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ เราใช้เว็บนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนะ หรือใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไร ดูได้นะ ก็คลิกเข้าไปที่สิงคโปร์แล้วก็ทำการ test speed รอการ test speed ของเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ นี่เป็น test speed จากเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ ว่าความเร็วเน็ตของเราใช้ประมาณไหน จากไทยไปสิงคโปร์ การส่งข้อมูลทั้งหมด จะประมวลผลตามนี้ ก็ 24.01 แล้วก็ 2.73 ping 57 นะ โดยประมาณ ก็คือ เราดาวน์โหลดข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์มา 24 เมก เราส่งข้อมูลกลับให้เซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ 2.73 เมก 1 ตัวนี้ทำให้เกมไม่ lag แต่ตัวเนี้ยอาจจะมีเด้งหลุดบ้าง กระตุกบ้าง บางครั้งคราว แต่ก็อยู่ที่ มันก็อยู่ที่ความไวเน็ตของทั้งสองฝ่ายในการเล่นแรง ก็คือถ้าฝั่งโน้นกระตุก ฝั่งเราก็ค่อนข้างจะเสถียรไปด้วย เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ของ FIFA Online 3 ไทยจะประมาณว่า ถ้าเน็ตฝั่งอีกฝั่งหนึ่งน้อย จะแบ่งเน็ตฝั่งเราไปประมาณนี้ เดาๆประมาณนี้นะ แต่ประมาณว่า ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้น 0.8 ฝั่งเราจะเป็น 1.2 ถ้าฝั่งนู้นเป็น 0 ถ้าฝั่งนู้นเป็น 1.5 ฝั่งเราจะเป็น 0.9 มันจะให้ทำให้เซิร์ฟเวอร์สมส่วนกันมากที่สุดนะ ถามว่าทำไมถึงเด้ง เพราะเหตุนี้ครับ ถ้าใช้ Windows 8 นะ ถ้าใช้ Windows 8 ให้คลิกขวา คลิกขวาตรงแท็บข้างล่าง แล้วก็ Task Manager แล้วมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ขึ้นหน้าตาแบบนี้ปุ๊บ เราคลิกแบบนี้ คลิกตรงนี้นะ ตรงข้างล่าง แล้วก็อันสุดท้าย เราก็เลือกปิด เนี่ย 292,788 กิกะไบต์ ผมจะปิดมัน เพื่อให้คอมลื่นมากขึ้น Garena ผมก็ปิด อะไรอย่างงี้ ปิดไป นี่ Garena ผมนะ Garena ผม add มาได้ add มาได้แป๊บนึงนะ เนี่ยต้องเข้าเราเปิดดู add เข้ามาสอบถามกันได้ ผมเปิด add ไว้ตลอด แล้วก็เพราะว่าบางครั้งมันเซิร์ฟเวอร์มันทำงานหนักคอมที่เซิร์ฟเวอร์คอมทำงานหนัก add เข้ามาได้เลยนะเซิร์ฟเวอร์ของผมตัวนี้ add เข้ามาได้เลยนะ ก็ต้องขอสงวนเรื่องโกไว้ เพราะว่ามันมียอดขึ้นกับรายได้ของผม ขออภัยนะ ใครก็อย่าไปจำยอดโกผมแล้วไปบอกคนอื่นกันแล้วกัน โอเค ผมก็จะปิด ทำการปิดมัน เดี๋ยวผมจะปิดนี่ เนี่ยอย่าง Google Chrome เนี่ย ถ้าเป็น Windows 8 มันจะปิดอัตโนมัติ แต่ Windows 7 เราต้องลากมาปิด ประมาณนี้ ผมเลือกที่จะปิด Notepad แล้วผมเลือกที่จะปิดโปรแกรมนี้ มันก็จะหายไป แล้วก็เข้าเล่นเกม FIFA ได้ตามสะดวก ถ้ามันยังแหลกก็เข้าไปที่ไฟล์ของที่เราเก็บ FIFA Online 3 ไว้ เข้าไปที่ไฟล์ ไฟล์ที่เราเก็บ FIFA Online 3 ไว้ Game Data App FIFA Online 3 GS แล้วก็ นี่ เข้าตามผมมาเลยนะ ไม่ทันก็ไม่ทันเลื่อนดูเอา เข้าไปที่ Player Player ก็คือรูปนักเตะฟีฟ่า ว่าตอนเนี้ยเราก็ลองเลื่อนดู มันอาจจะเป็นส่วนน้อยที่เป็นส่วนที่จะต้องมาดูตรงเนี้ย เพราะว่าคอมอะมีปัญหาจริงๆ หรือใช้งานหนักเกินความจำเป็น มันถึงเป็นอะไรประมาณนี้ ก็ดูตรงนี้ ถ้าเกิดว่ารูปภาพมันขึ้นปกติอย่างเงี้ย แสดงว่าเข้าไปเล่นน่ะได้ ไม่มีกระตุก ไม่มีแหลก แต่ถ้ารูปภาพมันแบบยังไงอะ ประมาณว่าโหลดไม่ขึ้นเลยอะ ให้เข้ามาตรงนี้ ให้เข้ามาตรง Game Data App FIFA Online 3 แล้วก็มันจะมีโปรแกรม เป็นโปรแกรมหนึ่ง มันจะเขียนว่าไบดู ขึ้นอยู่แถวๆ แถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย มันจะขึ้นอยู่แถวๆเนี้ย ไบดู ให้ทำการลบมันออกจากเครื่องเลยนะ ก็คือกด delete แล้วก็กดไป แล้วก็เข้าไป delete ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ แล้วมันก็จะลบไป พอลบแล้วก็ให้ทำการรีสตาร์ทเครื่องทีหนึ่ง ทำการรีสตาร์ทเสร็จก็เขาเรียกว่าอะไรอะ รอเครื่องมันโหลด พอเครื่องมันเปิดขึ้นมา ให้ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที แล้วก็ทำการปิดโปรแกรมตรงนี้ให้หมด โปรแกรมที่คิดว่าไม่ใช้ให้หมด แล้วก็ทำการเข้าเกมเล่นได้เลย และทุกครั้งถ้าเราเปิดเครื่องปุ๊บ ต้องทำการปิดตรงนี้ 1 เพื่อความสมบูรณ์ในการเล่น ไม่แหลก ไม่กระตุก แล้วก็ไม่เด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์ ไม่เด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์ ประมาณนี้ มันจะช่วยลดการหน่วงหรืออะไรไปประมาณนี้ ยังไงก็ถ้าชมคลิปนี้แล้ว มีปัญหาอะไรสอบถามอะไรไม่เข้าใจ ผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ เข้ามาถามผมได้ในแฟนเพจ ชอบก็กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปละ บ๊ายบาย เสียงอาจจะเบานิดนึงนะ